เป็นเวลานานมาแล้วที่ถนนพระรามสองมีปัญหาจราจรติดขัดจนเป็นอุปสรรคต่อการเดินทางจากกรุงเทพสู่ภาคใต้ของประเทศโดยตรง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีจึงมีนโยบายให้กระทรวงคมนาคมภายใต้การกำกับของนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเร่งแก้ไขปัญหานี้ให้ลุล่วงโดยเร็ว โดยมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อนุมัติการก่อสร้างโครงการทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง สายทางยกระดับบางขุนเทียนบ้านแพ้วช่วงเอกชัยบ้านแพ้วโดยให้กรมทางหลวงใช้เงินทุนค่าธรรมเนียมผ่านทางมาดำเนินการในส่วนของงานโยธา การแก้ปัญหาจะดำเนินการบนถนนพระรามสองตลอดแนวเส้นทางและเชื่อมต่อเข้ากับโครงข่ายทางพิเศษทางหลวงพิเศษและทางหลวงแผ่นดิน เริ่มจากโครงการทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกระยะทาง สิบแปดจุดเจ็ด กิโลเมตรซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้าง เข้าสู่โครงการก่อสร้างทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า สายธนบุรีปากท่อช่วงบางขุนเทียนเอกชัยซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างเช่นเดียวกันต่อเนื่องไปยังโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง ช่วงเอกชัยบ้านแพ้วและในอนาคตจะเชื่อมต่อไปสู่โครงการทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง ช่วงบ้านแพ้วปากท่อซึ่งสิ้นสุดที่ทางแยกวังมะนาวอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีมีแผนเริ่มก่อสร้างในอีก ห้า ปี วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงคมนาคมได้จัดให้มีการลงนามในสัญญาก่อสร้างและข้อตกลงคุณธรรมระหว่างกรมทางหลวงบริษัทผู้รับจ้างก่อสร้างและผู้สังเกตการณ์ตามข้อตกลงคุณธรรม โดยโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง ช่วงเอกชัยบ้านแพ้วมีระยะทางรวม สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรวงเงินก่อสร้าง หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทระยะเวลาก่อสร้าง หนึ่งพันแปดสิบ วันและมีแผนเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยแบ่งออกเป็น สิบ ตอน รูปแบบโครงการเป็นทางยกระดับบนถนนพระรามสองขนาด หก ช่องจราจรไปกลับตลอดเส้นทางโดยมีสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนบริเวณกิโลเมตรที่ สามสิบเอ็ด พร้อมด้วยด่านเก็บค่าผ่านทางและทางขึ้นลง สี่ แห่ง ภายหลังงานโยธาแล้วเสร็จกรมทางหลวงจะเปิดให้เอกชนร่วมลงทุนด้วยรูปแบบ พี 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 ในการดำเนินงานและบำรุงรักษารวมทั้งการเก็บค่าผ่านทางด้วยระบบ เอ็ม โฟลว์ โครงการนี้จะสร้างทางเลือกใหม่ให้กับการเดินทางและขนส่งจากกรุงเทพสู่ภาคใต้ด้วยการเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมมาตรฐานสูงและจะช่วยแก้ปัญหาการจราจรบนถนนพระรามสองได้อย่างยั่งยืนต่อไป